โอเคครับก็ผมผม Bankgarmo เกม caster อยู่ cast เกม Re Angel หรือนางฟ้ารีเทิร์นนั่นเองโอเคครับใน part ที่แล้วเราดูเสร็จวันที่สองครับตอนนี้เราจะเริ่มวันที่สามกันต่อเลยโอเคครับ อืม ทำเพื่อ <laughs> นะครับหลังจากจบวันที่สองแล้วก็เป็นคะแนนของเพื่อนสาวไปเต็มๆเลยครับเพื่อนสาวที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่ part ที่แล้วนะว่าใจตรงกันอย่างประหลาดครับ น้องสาวก็กลายเป็นทำตัวเกินงามไปมากเลยครับทำให้คะแนน drop ลงไปเยอะตอนนี้คือถ้าจะให้เลือกกันตอนนี้ผมไปทางเพื่อนสาวโดยเต็มที่เลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกไว้ใน part ที่แล้วครับทั้งมีเหตุผลทั้งใจตรงกัน แล้วก็มีห้าในหนึ่งอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนที่เจอหน้าครั้งแรกเลยครับ พอน้องสาวคะแนน drop ลงเพื่อนสาวก็เลยพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ ก็ต้องมาดูกันซิว่าวันที่สามนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงเปล่าครับไม่งั้นผมอาจจะตรงมาที่เพื่อนสาวอย่างเดียวแล้วตอนนี้ แต่เรายังเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับเราต้องมาดูกันเลย Let's go อ้าวกดผิด <laughs> โอ้เสียเสียหมด <laughs> เสียหมดเลย โอเค ผมพยายามที่จะสลัดความกังวลทั้งหมดออกไปโอเคครับวันนี้คือวันอาทิตย์นะก็ยังเป็นวันหยุดอยู่ครับ โดยพยายามที่จะไม่นึกถึงสิ่งที่กัลยาเตือนเมื่อวานมากนัก เขาสาดเตือนทำไมไม่คิดไว้มั่งวะ เพราะถึงคิดมากไปก็ป่วยการไปเสียเปล่าก็ถูก <laughs> สู้ทำใจให้สบายๆและพร้อมรับกับทุกปัญหาดีกว่า รู้สึกว่าหลังๆนี้พระเอกมันจะหล่อขึ้นเรื่อยๆครับสังเกตว่า <laughs> ผมชมมันขึ้นเรื่อยๆนะดีครับผมจะได้ไม่ต้องด่ามันมาก <laughs> ที่จะด่าเหมือนกัน ผมแอบหวังไว้ว่าวันนี้คงจะราบรื่นดีเหมือนกับทุกวัน เหมือนกับทุกวันเนี่ย เท่าที่คิดนะวันศุกร์กับวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่นะ <laughs> จนกระทั่ง เสียงของฟ้าตะโกนดังลั่นออกมาจากชั้นล่างปลุกผมให้ตื่น เพิ่งจะบอกเมื่อวานครับว่าน้องสาวไม่ต้องปลุกสุดท้ายน้องสาวก็ขึ้นมาปลุก <laughs> ไอเนี่ยอย่านี้นะ อะไรอะไล่จับเอาเอาเอาอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ cutscene แบบใหม่ครับผมไม่เคยเห็นฉากแบบนี้ ผมเดินลงมาชั้นล่างแล้วก็พบกับภาพ <laughs> ไวนักนะ อะไรอะนี่แน่นี่แน่ ฟ้ากำลังพยายามเอาไม้กวาดไล่ฟาดอะไรบางอย่างเป็นวัตถุสีชมพูมีสีดำคาดกลางครับ มองไม่ชัดเหมือนกันว่ามันคือตัวอะไร บางอย่างที่รูปร่างกลมๆสีชมพู หยุดนะ ฟ้าตะโกนไปพลางวิ่งเอาไม้กวาดไล่ฟาดไปพลาง แมงสาบพันธุ์ใหม่ว่ะ <laughs> ดูแล้วมันก็ขำดีเอามันก็จะยืนดูอย่างนั้นนะ <laughs> เข้าไปช่วยน้องหน่อยเฮ้ย เดี๋ยวสิ ผมไม่เคยจะยืนดูอย่างนี้ไม่ใช่เหรอก็ถูกมึงรู้ตัวเหรอนะ ฟ้าให้พี่ช่วยไหม เสร็จละ แปะนั่นไง <laughs> กูว่าแล้ว <laughs> พี่คะ สิ่งสุดท้ายที่ผมรู้สึกและสัมผัสได้ คือด้ามไม้กวาดแข็งๆที่ประคบเต็มแสกหน้า <laughs> ถือว่าทำความสะอาดหน้าตายามเช้าในตัวไงไม่ต้องล้างหน้าแล้วนะ <laughs> ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดไป อ้าวหลับเลยเหรอมึงโดนปลายไม้กวาดฟาดหลับ <laughs> อันหนาไปปลายไม้กวาดก็คือส่วนที่เป็นขนใช่ไหมครับส่วนที่เป็นขนที่มันอ่อนๆนะไอไอพระเอกเนี่ยโดนส่วนที่เป็นขนตรงนั้นฟาดหัวแล้วก็สลบไปครับคิดถึงถึงความอนาถของมันครับ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ พี่ปราดคะ เสียงของฟ้าเรียกชื่อผมทำให้ผมได้สติอีกครั้งหนึ่ง ไอ้ยะ yes ตักน้องสาว holy shit แต่ยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าชุดน้องสาวนี่จะเซ็กซี่ไปไหนครับ <laughs> เออโอเคครับ ไม่เป็นไรมากใช่ไหมคะ ก็ไม่คิดว่าเป็นอะไรมากนะ แค่ยังเจ็บอยู่แถวๆที่โดนฟาดนิดหน่อย ใช่ ปลายไม้กวาดส่วนที่เป็นขนน่ะ ตัวนี้มันปวกเปียกจริง <laughs> ดีจังนะที่ไม่เป็นอะไรมาก น้องสาวครับ ถ้าเกิดไม่ตัดความยุ่มง่ามหรือว่า ความเกาะแกะมากก็จะน่ารักครับ ก็น่ารักอะครับ ก็น่ารักอยู่แล้วอะ <laughs> เพียงแต่ว่าหลังๆ ขอดูหน่อย ช่วยทำตัวดีหน่อยครับ วันนี้อาจจะทำให้คะแนนกลับมา ทีแรกฟ้าห่วงแทบแย่นึกว่าพี่ปราจะเป็นอะไรไปแล้ว โดนแค่นี้นะไม่เท่าไหร่แล้วโหทำเป็นหล่อใช่โดนแค่นี้มันก็ควรจะไม่เป็นอะไรเท่าไหร่หรอกนะโดนแค่ปลายขนไม้กวาดอะมึงลงไปสลบเนี่ย <laughs> แทบไม่ได้คลายผิวพี่ด้วยซ้ำมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นทำไมมึงสลบวะ <laughs> แหมรู้งี้ฟ้าฟาดให้แรงกว่านี้ดีก็ดีหรอกนะด้วยปลายด้ามไม้กวาดเลยอ่ะน่าจะดีนะคะ <laughs> ดูหน้าฟ้า <laughs> พี่ล้อเล่นกูเจ็บ <laughs> จริงก็ยังเจ็บไม่หายเลยนะ <laughs> ฟ้าขอโทษจริงๆนะคะ ที่ไม่ระวังให้ดี พี่ก็ไม่เป็นไรมากหรอกนะ ว่าแต่ มีอะไรเหรอคะ พอดูใกล้ๆแบบนี้แล้วฟ้าเองก็ดูเป็นผู้ใหญ่จริงๆนะ ดูตรงไหนวะพระเอก ผู้ชมลองมองตรงมุมสายตาครับ แล้วก็ลองเฉียงจากตาของพระเอกไปถึงตาของฟ้าครับ คุณจะเจอโฟกัสอยู่ตรงไหนครับ จากนั้นพอพระเอกใช้สายตาตรงนั้นแล้วก็ได้บอกกับฟ้าว่าเธอดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นจริงๆ พระเอกใช้อะไรตัดสินครับ ให้ผู้ชมเดากันเอง <laughs> จุ๊ยมันอาจจะไม่คิดอย่างนั้นก็ได้ <laughs> พูดเรื่องไร้สาระอีกแล้ว อันแน่ น้องเรานี่ก็ ซึนได้น่ารักดีครับซึนแต่ไม่ได้เละนะซึนแต่น่ารัก ไม่ได้ไร้สาระนะ ดูสิ ตัวตรงทั้ง <laughs> อีพระเอกมันก็ตรงไปไหมวะไอ้ห่ากูนึกว่าจะชมว่าเออนิสัยฟ้าเนี่ยโตมากเลยคุมไม่เชยได้ที่ไหนได้ฟ้าดูเป็นผู้ใหญ่นะเพราะว่าส่วนทรงองค์เอวนมระบึมเนี่ย มันถือว่าเป็นความชมเปล่าวะพระเอก <laughs> ลมเพอเจอได้ขนาดนี้คงไม่เป็นอะไรมากแล้ว พี่ปราดน่าจะพอลุกขึ้นไหวใช่ไหมคะ แต่ผมแปลกใจว่าทำไมอยู่ด้วยกันสองต่อสองทำไมน้องสาวถึงไม่จู่โจมนะ แต่พออยู่ต่อหน้าคนอื่นน้องสาวเราถึงจู่โจมได้รุนแรง อืมทำไมเพราะความรู้สึกหึงมันขึ้นมาก็เลยปลุกความกล้าในการจู่โจมเหรอพออยู่กันสองต่อสองนี่ทำตัวเป็นน้องสาวที่ดี อืม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ๋อได้สิ ตอนนี้พี่ปลารู้สึกหิวบ้างเปล่าคะ อืมไม่นะ พี่เพิ่งตื่นก็เลยยังไม่รู้สึกหิวเท่าไหร่ มีอะไรงั้นเหรอ พอดีเดี๋ยวฟ้าจะออกไปทำธุระแถวหน้าบ้านสักครู่ค่ะ อืม ฟ้าจะออกไปแล้วเหรอ อืม คิดว่าไม่น่าจะนานแป๊บเดียวก็คงเสร็จแล้ว อืม ตามสบายเลย แต่ว่าฟ้าเองก็กลัวว่าพี่จะหิวแย่เลย ไม่ต้องรีบก็ได้นะ พี่ก็น่าจะทำไข่เจียวเป็นแหละ <laughs> เดี๋ยวถ้าพี่หิวเดี๋ยวคงหาอะไรทานเองแหละ เออ แหมไม่ใช่เด็กทารกเนาะ จะหิวแล้วจะหาอะไรกินเองไม่ได้ เนาะแล้วก็ห่วงเกิน <laughs> ปล่อยให้พี่มันหาอะไรกินเองบ้างเถอะ ถ้าอย่างนั้นฟ้าขอตัวก่อนนะคะ พูดจบฟ้าก็เดินตรงไปที่ประตูและเปิดมันออกเทพีอาเทนา ส่วนผมเองก็เอนตัวลงนอนบนโซฟาและหยิบรีโมทโทรทัศน์ พระเอกนี่แม่งว่างจังครับ วันวันวันหยุดนี่นอนกรุบอยู่บนโซฟา ไม่ไรทำเนาะ <laughs> กริก ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆสำหรับการ อ๋อ อันนี้ข่าวครับ ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆสำหรับการนำตัวนักโทษชาย เอาล่ะน้องๆเขาจะเต้นเต้นเต้นเข้าไปย่า เมนูแนะนำประจำเช้านี้กับเชฟ ทีมฟุตบอลไทยได้ผ่านเข้ารอบโฮ holy shit มีออกข่าวของประเทศไทยด้วยได้ทีมฟุตบอลไทยได้ผ่านเข้ารอบครับ แต่ว่าได้ข่าวว่าโดนเกาหลีโกงแล้วทุยอันนี้เราอย่าไปพูดถึงครับมันเป็นปัญหาที่เพิ่งจะผ่านมาไม่นานนี้เองครับเดี๋ยวเอาไปดราม่ากันต่อนะครับผมกลัว <laughs> ช่วงเช้าอาทิตย์นี้แทบไม่มีรายการอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เลย ยกเว้นข่าวที่เกาหลีโกงไทยครับ เน้นจังเลย ผมเปลี่ยนช่องกลับไปที่ช่องข่าวดูช่วงเช้า อย่างน้อยๆก็เพราะว่ามันอาจจะมีข่าวอะไรแปลกๆบ้าง ข่าวแล้วข่าวเล่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเจอแต่เกาหลี ยังจะยังไม่จบ <laughs> ผมนั่งดูไปแล้วคิดอะไรเรื่อยๆเพลินๆไป นึกย้อนถึงเรื่องวุ่นๆเมื่อเช้านี้ เออ แล้วพูดถึงไอตัวสีชมพูมันหายไปไหนครับ ผมเพิ่งนึกได้เลยเนี่ยโห ปกติแล้วผมจะต้องนึกได้เร็วกว่านี้นะ ตัวสีชมพูที่มีผ้าคาดสีดำพาดรอบตัวคืออะไรครับ แมงสาบพันธุ์ใหม่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นพวกนั้นที่เพื่อนสาวกับพระเอกพูดถึงกันครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ฟ้าโวยวายแต่เช้าเอาไม้กวาดไล่ฟาดตัวอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเป็นพวกนั้นที่ไม่ใช่ว่าพระเอกกับเพื่อนสาวเห็นกันเท่านั้นแหละครับ แล้วฟ้าเห็นได้ไงวะ เอ้ยเรายังไม่รู้ครับ <laughs> เดาไปเรื่อยอยู่ได้ เดี๋ยวสิ ตัวอะไรบางอย่างกันเหรอ เออ เพิ่งนึกได้เหมือนกันเนาะ <laughs> ทำไมเราถึงเพิ่งมานึกได้ตอนนี้เนี่ย ลืมถามเรื่องเจ้าตัวประหลาดเมื่อเช้าเสียสนิทเลย มันอาจจะมีอันตรายก็ได้ น่าจะรีบบอกฟ้าไว้ก่อนดีกว่า ตอนนี้ฟ้าคงไม่ได้ไปไหนไกลกระมัง จะรีบตามออกไปบอกอะ <laughs> แล้วมันอยู่ไหนอะ <laughs> เพราะฟ้าบอกว่าไปธุระแถวหน้าบ้านเอง อ๋อ ไปอยู่ไปธุระแถวกับเพื่อนบ้านป่ะครับ ไอพี่อีกสองคนน่ะ ที่อยู่ข้างบ้านเราอะ คิดดังนั้นแล้วผมจึงปิดโทรทัศน์และเดินตรงไปที่ประตู Hello Kamen Rider Samurai ทำไมมันเท่จังวะ <laughs> ชมอย่างชมเห็นปุ๊บชมปั๊บเลยครับ มันเท่จริงนะผมว่า แกรก อ๋อมาครับแก๊งสามสาวผมดำตาก็สีฟ้าเหมือนกันด้วยนะผมรู้สึกเริ่มสังเกตขึ้นเรื่อยๆดิ และแถมชอบมาคุยกัน สองคนนั้นคุยกันเองไม่แปลกครับแต่น้องสาวเราทำไมเราต้องเข้ามาร่วมวงด้วยผมอยากจะรู้จริงเลย ทั้งหมดมีเท่านี้งั้นเหรอ ค่ะฟ้าเองก็ทราบมาเท่านั้น
อ่ะนั่นพี่ชายนี่
<laughs> กลับมาแล้วครับเสียงน้องที่เงี้ยวเงี้ยว
อ่ะดีอ่ะ
เออขอโทษนะที่มาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่า ไม่หรอกค่ะ คือเดี๋ยวยังไงคุยกันต่อให้จบก็ได้นะเออแบบว่า ไม่เป็นไรจ้ะเมื่อครู่นี้ก็คุยกันจบพอดีแล้วล่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว แต่หนูลาแล้วเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ พอดีมีกิจกรรมที่โรงเรียนวันนี้เดี๋ยวจะไปไม่ทัน
อ่าวันนี้วันอาทิตย์อ๋อมีกิจกรรมโรงเรียนโอเคเดี๋ยวเจอกันรู้สึกว่าคุณน้องนี่จะใส่ชุดนักเรียนแทบทุกวันเลยนะ <laughs> แต่งเปลี่ยนบ้างก็ได้มั้ง
ลาก่อนนะคะพี่ชายพี่สาว
<laughs> อับสรหันหลังแล้ววิ่ง <laughs> วิ่งออกไปจากรู้เร็ว <laughs> หาหาเสียงน้องแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค สมกับที่เธอบอกว่ากำลังรีบอยู่จริงๆแต่ชั่วพริบตาหนึ่งผมกลับรู้สึกว่าการโผล่มาของผม ทำให้ธุระของทั้งสามคนจบลงเสียมากกว่าอืมไปขัดจังหวะทั้งสามคนอย่างที่ผมสังเกตไว้ครับผู้ชมลองคิดตามขึ้นเรื่อยๆนะครับ อับสรนี่เขาขยันจังนะครับ อืมขยันเกินเด็กจริงๆอ่ะว่างั้นนะ เอ๊ยังไงเหรอจ๊ะ ขนาดวันหยุดยังแต่งชุดนักเรียนไปทำกิจกรรมเลย นั่นนั่นนั่นอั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 นอะไรครับทำไมคุณพี่อัชราถึงทำพิรุธอย่างนั้นนะครับมีอะไรป่ะครับ อับสรนี่ขยันจริงๆด้วยแหละไอ้ไอ้ยังไงยังไงยังไง <laughs> มีพิรุธนะพี่ <laughs> ผมชอบจับผิดด้วยนะ <laughs> ผมไปทำงานเป็นแผนก คิว ซี ฝ่ายจับผิดส่วนบุคคลนะครับ <laughs> บอกเพื่อ ฟ้าเขาก็แบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่คะ แล้วฟ้าคุณฟ้าไปรู้อะไรกับเขาเขาเพิ่งย้ายมาไม่ใช่เหรอตามที่บอกมาตั้งแต่ part ที่แล้วอะ ฟ้าเองยังรู้สึกเลยว่าน้องสาวพี่อัชรานี่ เป็นคนกระตือรือร้นจริงๆไม่ มันรู้สึกตะขิดตะขวงใจคนพวกนี้จริงเลย <laughs> ทำไมกัน ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่ไม่ต้องคิดไปเองหรอกกูก็คิดเหมือนกัน <laughs> แต่ส่วนตัวผมกำลังรู้สึกว่าพี่อัชรากำลังรู้สึกลำบากอืม และฟ้าเองก็กำลังช่วยพูดเพื่อกลบเกลื่อนสถานการณ์นี้ ฟ้าไปสนิทกับพวกเขาแบบแปลกๆนะ <laughs> แปลกจริงๆนะ จริงแล้วผมอาจจะไปทักเรื่องส่วนตัวของครอบครัวคนอื่นที่ตัวเองไม่ควรทักก็ได้ แต่ฟ้าฟ้ามันน้องสาวเรา <laughs> ถ้ายังไงเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะจ๊ะ นี่ขึ้นได้ว่าต้มน้ำในหม้อที่บ้านไว้ หืมยืนคุยกันเด็บดีเมื่อกี้อยู่ๆก็ต้มน้ำในหม้อไว้ข้างบ้านนะพี่ครับผมขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับ <laughs> นี่ อาจจะลารีบเดินหนีจากผมไปอีกคนนะ มีพิรุธจังวะ น้องสาวอธิบายหน่อยครับ <laughs> น่ากลัวผมจะโผล่มาแล้วพูดอะไรผิดจังหวะจริงๆซะละมั้ง ไม่ต้องไม่ต้องคิดหรอกมันใช่แล้วล่ะ น่าจะใช่แล้ว เป็นอะไรหรือเปล่าคะพี่ปาด ฟ้าเห็นท่าทางเหมือนพี่จะไม่สบายใจเลย พระเอกก็ถามมันไปตรงๆเลย อ๋อเปล่าเปล่า พี่ก็แค่รู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเองอาจจะทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ทำอะไรผิด ก็ดูเหมือนพี่จะมาขัดจังหวะแล้วก็ถามซอกแซกไปมั้ง อืมเดี๋ยวขอพักกินน้ำสักครู่ครับ อืมโอเค อย่าไปคิดอะไรแบบนั้นเลยค่ะ พี่นี่ก็คิดมากไม่เข้าเรื่อง สงสัยคงเพราะหิวแล้วละมั้ง งั้นเดี๋ยวฟ้าจะรีบทำอาหารเช้าให้ทานนะคะ อืมจะว่าไปยังไม่กินข้าวเลยเนาะ มันมีลับลมคมในจริงๆครับ ฟ้าก็ตัดบทอย่างเดียวเลยอะ รู้สึกว่าสองรอบแล้วมั้งที่โดนตัดบทแบบนี้ ตอนแรกก็ตอนที่มาเจอกับพวกเขาครั้งแรกในตอนวันที่หนึ่งหรือวันที่สองครับ อันนี้ก็อีกทีหนึ่ง ทำไมสามคนนี้ที่ผมสีดำและตาสีฟ้าเหมือนกันชอบมาจับกลุ่มรวมกัน น่าสงสัยน่าสงสัย ผมเดินตามฟ้ากลับเข้าไปในบ้าน และนั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหารเพื่อรออาหารเช้าฝีมือฟ้า เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อะไรอะไข่ดาวอะ นั่น <laughs> จำได้ด้วยครับ <laughs> ข้าวไข่ดาวสูตรพิเศษ แล้ว พระเอกมึงแดกเป็นแต่ข้าวไข่ดาวเลยวะ มึงทำเองก็ได้มั้งข้าวไข่ดาวอะ <laughs> ไม่เอากะเพราด้วยอะกะเพราไก่ไข่ดาวอะอาหารยอดฮิตของคนไทยอะไม่มึงขาดกะเพราไก่นี่คือมึงไม่ได้กินไข่ดาวเลยนะถุยขนาดนั้น พูดเสร็จฟ้าก็วางจานข้าวไข่ดาวลงบนโต๊ะ แหน่เดินมานั่งด้วยโอ้โหอย่างที่ผมบอกไปหลายครั้งครับว่าผมชอบการเคลื่อนไหวของภาพมันมากเลยอะ <laughs> แล้วมันพิเศษตรงไหนกันล่ะเนี่ย ก็วันนี้ฟ้าทำด้วยความตั้งใจเป็นพิเศษอย่างเงี้ย เออน้องสาวอย่างนั้นเขานับด้วยแหละว่าเป็นความพิเศษของอาหารนะแต่ไม่เป็นไรครับ น้องสาวน่ารักพี่รับไว้ได้ครับ <laughs> แค่นั้นนะ <laughs> พระเอกผมยังคิดเลยนะ ทำไมเลยคะ หรือว่าพี่ปราดอยากจะได้อย่างเอนั่นน่ะเฮ้ยพี่ชายอยากได้อะไรรู้กันนะเว้ยเว้ย เปล่าเปล่าเปล่าแค่เห็นฟ้าว่าพิเศษนะ พี่ก็เลยคิดว่ามันอาจจะมีอะไรแปลกๆบ้าง ถ้าแบบนั้นแอนนาทำไมน้องสาวต้องหน้าแดงครับ <laughs> คราวหน้าฟ้าจะทำแบบใส่ความรักลงไปด้วย โอเคครับเริ่มการจู่โจมของน้องสาวได้เริ่มขึ้นแล้วโอ้เลยเชียด ก็อยากที่บอกผมว่าไม่ได้รังเกียจอะไรน้องสาวอะครับก็แค่หลังๆทำตัวเกินงามมากไปหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่านอกนั้นก็น่ารักแล้วก็เฮ้ยเป็นคนดีอ่ะ โดนทำ damage ใส่อย่างนี้ก็เลยเริ่มเอียงอีกแล้ว <laughs> ใจโลเลจริงเรา ดีไหมล่ะคะ ผมเกือบจะพ่นข้าวที่เขาเคี้ยวอยู่ <laughs> พุ่งพรวดเลยใช่ไหม ออกมาจากปากหลังจากที่ได้ยินฟ้าพูดอะไรแปลกๆแบบนี้ เออฟ้ามันน่ะขนลุกนะเฮ้ยพระเอกมันโอ้ไม่เป็นงานหน่อยวะ เรื่องอย่างเงี้ยมันก็ <laughs> ทำไมล่ะคะ ก็เราเป็นพี่น้องกัน มันก็ใช่นะ <laughs> ผมนี่ก็จะเป็นซิทคอนให้ได้แต่ในความเป็นจริงแล้วการเป็นพี่น้องกันมันก็ต้องประมาณนี้ครับ บางทีผมอาจจะยอมรับสภาพความเป็นจริงว่าเราเป็นแค่พี่น้องกันแล้วก็พุ่งใส่เพื่อนสาวอย่างเดียวดีไหม แต่ว่าน้องสาวก็น่ารักอ่ะ พูดเรื่องรักๆใคร่ๆนี่มัน พี่น้องรักกันนี่มันผิดตรงไหนอ้าวกลายเป็นพระเอกแม่งคิดไปนู่นเนี่ย <laughs> น้องสาว <laughs> โหดมาก ฟ้าเองก็ไม่อยากจะทะเลาะกับพี่ปราดด้วย โอเคโอเคโอเคพี่คงคิดมากไปเองพี่แม่งหื่นนะพี่คิดไปนู่นไปนี่คิดว่าเป็นพี่ซิดพี่ซิดออนอะไรถุยคุยไม่ถูก เอาเป็นว่าพี่ขอโทษแล้วกัน ถึงฟ้าจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ว่าฟ้าก็ยกโทษให้ทั้งที่ยังไม่เข้าใจเนี่ยครับ ก็แหมดูว่านี่น้องสาวแล้วก็นิสัยดีนะครับตั้งแต่ part แรกแล้วแหละแต่ เฮ้ย คำพูดของฟ้าทำเอาผมรู้สึกผิดนิดๆรู้สึกผิดที่ตัวเองเป็นฝ่ายคิดมากเป็นคนเดียว อืม จริงๆมันก็คิดแหละพระเอกมันก็คิดเหมือนกันครับว่าอาจจะอาจจะนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ร้อนตัวไปก่อนแล้วอย่างนี้ แต่ทำเป็นปฏิเสธ น้องสาวน่ารักเฮ้ยไม่ต้องปฏิเสธหรอกแหมรู้กันนะ <laughs> ผมนั่งทานข้าวไปสักพัก จนนึกขึ้นได้ว่าลืมถามฟ้าไปเสียสนิทเออใช่เรื่องตัวสีชมพู เออฟ้า อะไรคะพี่ปราด เรื่องเมื่อเช้าเหรอนะ แม่น่าเสียดายนะครับหมดเวลาซะก่อนขออภัยด้วยครับ โอเค หากใครมีข้อสงสัยใดๆแล้วล่ะก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วผมจะไปตอบให้ครับ ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท สตูดิโอกู ดอท คอม ด้วยนะครับสำหรับ demo เกมดีๆแบบนี้ใครที่สนใจติดตามข่าวสารของเกมนี้ได้ที่เว็บ สตูดิโอกู เช่นกันนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ Subscribe ไว้ดูอีกรอบรักษาสุขภาพหวัดไม่ดีนะครับ